ป๋อมแป๋มนิติติดโควิด สิบเก้า พร้อมเผยอาการล่าสุด ด้านต้นสังกัดเลื่อนงานจนกว่าจะหาย ออกมาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมอีกคนค่ะ หลังผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับดาราพิธีกรป๋อมแป๋มนิติหรือป๋อมแปมเถยเที่ยวไทย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่าผล พี ซี อาร์ เป็นบวกค่ะ ตอนนี้เช็คอิน hospitel แล้ว อาการนอกจากเป็นไข้ต่ำๆก็ไม่มีอย่างอื่นรุนแรง ตอนนี้แจ้งบุคคลใกล้ชิดแล้วกราบขออภัยในความไม่สะดวกนะคะทุกท่าน ขณะที่อินสตาแกรมของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็ได้โพสต์จดหมายแจ้งว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอแจ้งให้ทราบว่าป๋อมแป๋มนิติชัยทิตาธร นักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เข้ารับการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในขณะนี้ป๋อมแป๋มยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆ และได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางป๋อมแป๋มและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนเฝ้าระวัง เพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้ว โดยงานทั้งหมดของป๋อมแป๋มจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน ซึ่งงานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับป๋อมแป๋มหายป่วยในเร็ววันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ